สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สำนักงานของบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด และผมได้รับเกียรติจากคุณลุงสุเทพยงพิทักษ์วัฒนานะครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรแล้วก็เป็นผู้นำกลุ่ม ผู้ปลูกในเขตอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ได้นำผลผลิตผลโกโก้สุก สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน มาส่ง ตอนนี้ผมอยู่กับคุณลุงสุเทพครับ คุณลุงสุเทพครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมคุณลุงสุเทพครับ ในกลุ่มของคุณลุงสุเทพที่ปลูกไว้ในช่วงนั้น ปีเริ่มตั้งแต่ปีไหนครับ
ปีเริ่มครั้งแรกปีหกสองนะสองห้าหกสอง
ปี เอ่อปีหกสองต้นต้นปีหกสองเนาะแต่คุณลุงสุเทพได้รับ
ครับ ครับ
เก้าพัน ของผมไปช่วงนั้นเดือนธันวาหกหนึ่ง
ครับ
อ่าแต่ปลูกปีหกสอง
ครับ
แล้วเกษตรกรในเขตอำเภอบ้านไร่ซึ่งเป็นในสายงานเป็นลูกไร่ของคุณลุงสุเทพก็ปลูกกันในปีหกสอง
ส่วนใหญ่จะเป็นหกสองมีเจ้าเดียว
ครับผม
แล้วหกสามมี หรือเกือบเกือบสิบ
สิบกว่าราย
เกือบสิบฮะ
อ่าครับผมประมาณนั้นก็ตอนนี้ผลผลิตเริ่มออกมาหลายรอบแล้วที่คุณลุงสุเทพได้นำผลโกโก้สุกของลูกไร่ของในทีมในสายงานของคุณลุงสุเทพรอบนี้ประมาณกิโลครับเนี่ยคุณลุงสุเทพครับ
ร้อยเศษฮะ
ร้อยกิโลเศษๆอ่าก็ถือว่าเยอะพอสมควรในรอบนี้นะครับก็
ครับ ครับ
ผลโกโก้ที่นำมาส่งเป็นผลโกโก้สุกสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ผมได้เคยบอกคุณลุงสุเทพไว้ว่าเวลาให้เก็บเราได้คุยกันกับ คุณลุงสุเทพไปบอกแนะนำเกษตรกรลูกไร่
ครับ
ให้เก็บผลสุกประมาณ เก้าสิบห้าถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้สุกสีแบบนี้เลย นะครับนี่นะฮะเป็นสีเหลืองสุกประมาณ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุกสีเหลืองแบบนี้นะครับลูกสุกและถ้าเป็นเขียวก็จะประมาณนี้ก็ยังพอได้นะครับ ก็ยังพอได้แต่อย่าให้เขียวมากเกินถ้าเขียวมากเกินลูก เม็ดเขาจะไม่สุกเต็มที่เวลาไปเท่าลงหมักไปแปรรูปแล้วมันไม่ได้คุณภาพเพราะฉะนั้นเราก็ได้บอกมาตรฐานของคุณลุงสุเทพคุณลุงสุเทพได้บอกเรื่องนี้ไว้กับเกษตรกรด้วยและอีกส่วนหนึ่งก็คือ น้ำหนัก น้ำหนักที่บอกว่าให้เกษตรกรดูแล โกโก้เราให้ดีให้ได้ผลผลิตที่มีลูกที่ใหญ่ให้สมบูรณ์ตามมาตรฐานของมาร์คลินช็อกโกแลตคือประมาณสามลูกโลนะครับคุณลุงสุเทพครับที่บอกไว้อ่าตาก็มาดูนี่ครับนี่อย่างนี้ก็ประมาณ สามลูกหนึ่งกิโลนะครับนี่ฮะเราใช้ชั่งกิโลลูกประมาณนี้ก็สามลูกโลมันก็โอเคแต่ถ้าสี่ลูกโลลูกเล็กเกินไป ถ้าลูกเล็กเกินไปขนาดนี้ บางที เม็ดจะน้อยและเปลือกจะเยอะ พอเข้าโรงงานแล้ว เปลือกมันเยอะเกินไปนะครับ
ไม่มีคุณภาพ
ไม่มีคุณภาพนะครับ เพราะฉะนั้นสามลูกโลแบบนี้ก็โอเคนะครับ หรือว่า สองลูกกิโลนะครับ นี่ไม่แน่ใจว่าสองลูกกิโลหรือไม่นะครับ ที่เตรียมไว้ดูให้กับพี่น้องเกษตรกรดูนะครับ อันนี้ก็สองลูกกิโลมันก็โอเค ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ ลูกอย่างนี้สุกแบบนี้เลยนะครับ และลูกหนึ่งลูกนี้ก็เกือบกิโล อ่า
แปดขีด
แปดขีดเนี่ยครับ ลูกอย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นของพี่น้องเกษตรกร ลูกไร่ในเขตอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ของคุณลุงสุเทพนะครับเนี่ยสองลูก ได้หนึ่งกิโล อันนี้ลูกเจ็ดขีดแปดขีด อันนี้ถือว่าโอเค แล้วก็เก็บผลสุกแบบนี้ความสมบูรณ์นะครับ คุณลุงสุเทพครับ เราได้แนะนำไว้แล้วเกษตรกรในสายงานลูกไร่ของคุณลุงสุเทพ เขา มองอย่างไร
ส่วนใหญ่จะไม่มีข้อแม้
ไม่มีข้อแม้
คือ ทุกคนก็ให้ความ ร่วม สามัคคีกันว่าเราจะทำ เพื่อส่วนคล้ายๆว่าทำเพื่อส่วนรวมให้ได้มาตรฐาน
อ๋อ
แล้วก็ ของเราด้วยมันจะได้ไม่เสียผลประโยชน์
ครับผม
ถ้าหากเราปล่อยไว้สมมติว่าเล็กเกินไปไม่ได้ไซส์ไม่ได้ขนาด หรือมันติดมากเกินเนี้ย
ครับ
เราก็ต้องเก็บออกบ้าง
อ่าครับผม
คือให้มันมีสุกสักสิบลูกสามโลสี่โล
อ่า
ก็ถือว่า อยู่ในขั้นมาตรฐาน
ครับผม
คือสูงสุดก็ห้าโลหกโลอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับในหนึ่งต้น
ครับ
ถ้าลูกสุกนะครับ
ครับ
ก็คือ เอ่อเราได้รับข้อชี้แจงจากบริษัทมาร์คลินช็อกโกแลตนะครับมาร์คลินช็อกโกแลตอาจารย์กนกเกตและอองศรีก็แจ้งมาที่บริษัท เจ พี วาย บริษัท เจ พี วาย ก็มาบอกผู้นำกลุ่มในแต่ละพื้นที่ในการดูแลสมาชิก คือหนึ่งดูแลให้เกษตรกร ได้ผลผลิต สองลูกโลหนึ่งลูกโลยิ่งดี ถ้าเกษตรกรดูแลดี ผลที่ได้เกษตรกรได้ ใช่ไหมครับ อันนี้คือเรื่องของมาตรฐาน และเรื่องของการเก็บผลผลิต เก็บแล้วให้มีลูกที่สุกประมาณ เก้าสิบห้าถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้มันก็จะสุกสวยสมบูรณ์ลูกใหญ่เห็นไหมฮะ การดูแลโกโก้พัน ไอ เอ็ม วัน ผลใหญ่ผลดกผล เม็ดเต็มฝักนะครับ นี่ก็คือผลโกโก้ ไอ เอ็ม วัน เราทำแบบให้ได้ตรงตามมาตรฐานของมาร์คลินที่เขากำหนดมา นี่ก็คือเรื่องของมาตรฐาน คุณลุงสุเทพมีอะไรจะเพิ่มเติมให้กับพี่น้องเกษตรกรท่านอื่นๆไหมครับ
คือไอ้ ผมส่วนใหญ่ก็คือจะแนะนำกลุ่ม
ครับ
ในสมาชิกกลุ่มว่า
ครับ
ถ้าหากว่าเรามีปัญหาอะไรก็ให้ปรึกษากัน
ครับ
เพราะว่าเราอยู่ในทีมเดียวกัน
ครับ
หรือบางครั้งผมก็ส่งไลน์ให้กับ กลุ่มโกโก้อะไรต่ออะไรได้ดูผลงาน
อ่าฮะ
ว่ามันมันมีอะไรบ้าง แล้วให้พวกเรา ทำให้ดีที่สุดเพราะว่าทางบริษัทมีการซื้อขายส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
เกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ย ที่ผู้ที่มาจำหน่ายไอ้ไอ้ไม้ผลหรือไม้อะไรก็แล้วแต่
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมาครั้งเดียว
ครับ
พอของเราได้ผลหายเลย
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้เกษตรกรก็เลยไม่ค่อยกล้าที่จะลงทุน
ครับ
ที่จะซื้อผลผลิตอะไรที่มาใหม่ๆ
ครับ
แต่ของเรานี่เรารับประกัน
ครับ
ทำสัญญา สามสิบ ปีผมพูดตลอดว่า
<laughs>
ไอ้การซื้อขายเนี่ยไม่ต้องกลัวคือไอ้การต้มตุ๋นไม่มี
ครับ ครับ
เพราะว่าเราทำเนี่ยเราทำด้วยบริสุทธิ์ใจ
ครับ
ก่อนที่ผมจะตัดสินใจปลูกโกโก้ ก็มีบริษัทอื่นหรือหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่ที่มา ขายเป็นไม้ผล
ครับ
ที่จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมปฏิเสธตลอดว่าผมไม่เอา
ครับ ครับ
เพราะว่าเราไม่แน่ใจไง
อ่าฮะไม่แน่ใจเรื่องของการลงทุน
ใช่
ไม่แน่ใจเรื่องผลผลิตที่จะออก ไม่แน่ใจของเรื่องราคาผลผลิตที่ออกแล้วจะได้ราคาไหม จะมีราคาประกันหรือไม่ อะไรอย่างนั้น
ใช่
และคุณลุงสุเทพได้ไปดูงานที่มาร์คลินช็อกโกแลตและมาร์คลินฟาร์มมาแล้ว ตอนนั้นเมื่อปลายปีหกหนึ่ง
ครับ
อ่าที่พากันไปเมื่อเดือนพฤศจิกาหกหนึ่งที่ผมจำได้
ครับ
อ่าคุณลุงสุเทพก็พาคนที่สนใจนะครับไปดูงานกัน ก็มีความเชื่อมั่นแล้วก็มาตัดสินใจปลูก เพราะได้เห็นโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลต
ครับ
และก็ได้เห็นศูนย์เพาะกล้าพันธุ์มาร์คลินฟาร์มของท่านรองศาสตราจารย์ดรสันอาจารย์กนกเกตและอองศรีแล้วตรงนี้เราเชื่อมั่น
ครับ
รู้ว่าปลูกแล้วเราจะมีรายได้ทุกเดือนหลังการปลูกในปีที่สองถึงสามอายุการเก็บเกี่ยวมันหกสิบปีห้าสิบถึงหกสิบปี เราไม่ต้องมาลงแล้วลงอีกเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีก ขอเพียงต้นละ ห้ากิโลต่อต้นต่อเดือน เอาไม่ถึงห้าหรอก มีน้าสุชาติบอกขอต้นละสองกิโลต่อเดือนเนี่ย ถ้าปลูกร้อยต้น เอาสองกิโลไปคูณร้อยต้น แล้วคูณด้วยแปดบาท ราคาประกันเรา ถ้าปลูกห้าร้อยต้น ก็เอาสองร้อยไปคูณอ่าสองกิโลไปคูณห้าร้อย และถ้าปลูกพันต้น เอาสองกิโลไปคูณพันต้น แล้วก็คูณด้วยแปดบาท เป็นรายได้ที่มีทุกเดือนน้าสุชาติบอกไว้สองกิโลนะครับ อยู่ที่เกษตรกรจะคิดแล้วก็วิเคราะห์ เพราะฉะนั้นในเรื่องของพืชเศรษฐกิจตัวนี้ มาร์คลินช็อกโกแลตต้องการซื้อผลผลิตซื้อผลโกโก้สุกแบบนี้เอาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อส่งตลาดของเรามั่นคงชัดเจนสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ในนามของบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดเป็นบริษัท partner บริษัทตัวกลางของมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตมีความยินดีอย่างยิ่งที่ ผู้นำอย่างคุณลุงสุเทพยงพิทักษ์วัฒนานะครับไร่ยงวัฒนาอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีทำพืชมาหลายชนิดมาเห็นโกโก้แล้วประทับใจแล้วก็ปลูกไปใน จำนวนกี่ต้นแล้วครับตอนนี้ของคุณลุงสุเทพเอง
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยต้นกำลังติดดอกออกผลเยอะเลย
ครับ
แล้วก็เก็บมาส่งทุกสิบห้าวันมารอบที่แล้วก็ยังไม่ถึงสิบห้าวันก็เอามาอีกแล้วอ่านี่ครับนี่ก็คือรายได้ของเกษตรกรที่ตัดสินใจปลูกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ต้องกราบขอบพระคุณคุณลุงสุเทพเป็นอย่างสูงครับต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับถ้าสนใจจะปลูกโกโก้ขอแนะนำเป็นโกโก้สายพันธุ์
ครับ
ไอ เอ็ม วัน ติดต่อโดยตรงบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด
คือผมขอ
ศูนย์เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด และถ้าสนใจพูดคุยกับคุณลุงสุเทพคุณลุงสุเทพฝากอะไรนิดนึงครับฝาก
ผมขอฝากหน่อยนะครับว่าโกโก้ของเราเป็นโกโก้พันธุ์โกโก้หอม
ครับ
คือไม่เหมือนของบริษัทอื่นไม่เหมือนของอ ที่เขามาจำหน่าย
ครับ
ของเราคือจำหน่ายไอ้ที่เราทำเนี่ยเราทำเป็นโกโก้หอม เพราะว่าทางสายพันธุ์เขาเป็นมาอย่างนั้น
ครับ ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจทำแล้วก็
ครับ
ช่วงนี้ผมก็ผลผลิตของผมนี่เดือนหนึ่งก็ ก็ได้ เริ่มเริ่มปริมาณเพิ่ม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 ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ครับ อายุยิ่งเยอะ ต้นยิ่งอายุเยอะยิ่งผลผลิตยิ่งเยอะขอให้ดูแลให้ดีอย่างเดียวคุณลุงสุเทพมั่นใจก็คือเรื่องสายพันธุ์
ครับ ครับ
สายพันธุ์ได้การค้นคว้าจากอาจารย์ดรสันและสายพันธุ์เราเป็นโกโก้หอม
ครับ
อ่าไม่ใช่โกโก้เนื้อเหมือนพันธุ์ชุมพรหนึ่งที่เขาปลูกกันนะปัจจุบันนี้อาจจะดีในอดีตแต่ปัจจุบันนี้ชุมพรหนึ่งไม่ใช่เป็นโกโก้ที่มีคุณภาพแล้วตลาดไม่ต้องการคือมันกลายพันธุ์เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนแล้วอ่ามันเป็นโกโก้เนื้อแต่ของเราเป็นโกโก้หอมที่ตลาดต้องการ ปลูกจำนวนหกล้านห้าแสนต้นเรารับซื้อเฉพาะพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของเราเท่านั้นเพราะคุณสมบัติของโกโก้มันต่างกันระหว่างโกโก้เนื้อกับโกโก้หอมครับก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรทุกท่านเป็นอย่างสูงครับกราบขอบพระคุณคุณลุงสุเทพอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะส่งผลผลิตเหล่านี้นะครับเข้าโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตนะครับมาร์คลินช็อกโกแลตอยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่กราบขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ